นะคะทำไม่ยากค่ะโฮลวีตล้วนนะคะ เพื่อสุขภาพแล้วก็ yogurt ค่ะ ใช้แค่ตะกร้อมือเองนะคะ ทำไม่ถึง ห้า นาทีก็อบได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะเปิ้ลใช้พิมพ์ เป็นพิมพ์ปล่องนะคะ หรือใครไม่มีพิมพ์ปล่องใช้พิมพ์สามปอนด์นะคะ เปิ้ลทาน้ำมันหรือสเปรย์น้ำมันนะคะ แล้วก็เคาะด้วยแป้งนะคะ เป็นแป้งโฮลวีตนะคะ เพราะวันนี้เราจะทำด้วยแป้งโฮลวีตเปิ้ลเคาะแป้งโฮลวีต นะคะ เตรียมพิมพ์แล้วก็ warm เตาเอาไว้ได้เลยค่ะ นะคะ ขั้นแรกนะคะเปิ้ลใส่เกลือค่ะลงไปในอ่างผสม ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายวานิลานะคะ ใครไม่มีก็ใช้กลิ่นวานิลา จากนั้นนะคะน้ำมันพืชค่ะ ใช้น้ำมันพืชอะไรก็ได้ยกเว้นน้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันมะพร้าว น้ำมันทานตะวัน ข้าวโพด รำข้าวได้หมดนะคะ ยกเว้นน้ำมันมะกอก yogurt ค่ะ สูตรนี้นะคะ ใครจะเพิ่มถั่วหรือเพิ่มผลไม้ก็ได้นะคะ นะ บางครั้งเปิ้ลก็มีมีเชอร์รี่เยอะเปิ้ลก็ใส่เชอร์รี่ บางครั้งมีพีชเปิ้ลก็ใส่พีช หั่นลงไปสักถ้วยหนึ่ง ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่ตุรกีเปลือกสีขาวนะคะ ไม่ใช่ไข่เป็ดนะคะ ใครจะใส่ถั่วด้วยก็ได้นะคะ คนค่ะให้น้ำตาลทรายละลายแล้วก็ให้ทุกอย่างเข้ากัน สูตรนี้ทำง่ายนะคะ ทำทาน เปิ้ลทำทานประจำนะคะ ใครมีผลไม้แห้งใส่ผลไม้แห้ง ใครมีถั่ว ใส่ถั่วได้นะคะ เพิ่มได้ถ้าชอบ แต่ใครจะใส่ผลไม้ที่เป็นชิ้นหรือผลไม้แห้ง ถ้าผลไม้แห้งเอาไปแช่น้ำร้อนก่อนนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้ง เอาไปคลุกแป้งค่ะก่อนใส่นะ ผลไม้สดก็เหมือนกันนะคะ คลุกแป้งก่อนใส่ เมื่อน้ำตาลละลายนะคะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เปิ้ลจะใส่แป้งและผงฟูนะคะ นะ เป็นแป้งโฮลวีตนะคะ ของเปิ้ลเป็นหยาบเล็กน้อยนะคะ ใส่แป้งลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผงฟูค่ะ จากนั้นนะคะ คนให้เขาเข้ากัน คนเบาๆนะคะ เค้กจะได้เนียนๆ เค้กนี้ทำง่ายนะคะ เตรียมไม่ถึงห้านาที นะ ผสมผสมไม่ถึงห้านาทีก็เสร็จแล้ว คนไม่ให้แป้งเป็นเม็ดนะคะ เบาๆ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาลงพิมพ์ได้เลยค่ะ เค้กนี้ทำง่ายนะคะ ใช้เวลาผสมไม่ถึงห้านาทีเลย นะคะ เป็นเค้ก สไตล์ฝรั่งนิดนึงเนาะ เนื้อเขาจะไม่ไม่เบาเหมือน พวกชิฟฟ่อนอะไรอย่างนี้นะคะ จากนั้นเทลงพิมพ์เลยค่ะ กระแทกพิมพ์กับโต๊ะนะคะ ไล่ฟองอากาศสักสองทีนะคะ นะคะ จากนั้นนำเข้าอบได้เลยค่ะ สุกออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะติดพิมพ์ไหม ไม่น่าติดนะ โอเคออกมาสวยงามนะคะ เดี๋ยวรอให้เค้กเย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ เรามาตัดดูเนื้อด้านในกันค่ะ ตอนนี้เค้กก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันดูเนื้อด้านในกันนะคะ อ่า นุ่มความนุ่ม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอนะคะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ